สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ SamoPodcast นะคะ EP นี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับคอนอนะคะว่าที่คอนอคณะบัญชี
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม VANDA Girl นะคะ สมาชิกของเราค่ะ ท่านประธานค่ะ
ลุงนะคะตำแหน่งประธานค่ะ
ดิฉันนะคะมาลีค่ะรองประธานคนที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีสมาชิกอีก3คนค่ะ ก็คือโยกเป็นประธานคนรองประธานคนที่สองค่ะ แล้วก็จะมีแป้งเป็นเหรัญญิกค่ะ แล้วก็มีครีมเป็นเลขาค่ะ
อยากให้น้องๆนะคะ เลือกนโยบาย ของทีมตัวเองแล้วกัน5ข้อนี้เลือกมาสักหนึ่งข้อแล้วกันเอาที่รู้สึกว่าข้อนี้แหละโดดเด่นมากฉันอยากจะแบบว่านำเสนอข้อนี้
พวกเราก็อยากจะจัดกิจกรรมบัญชีพี่แนะแนวค่ะ เป็นการออกไปแนะแนวน้องๆชั้นมัธยมที่กำลังสนใจจะศึกษาต่อในคณะบัญชี ไปบอกเล่าเกี่ยวกับบัญชีเรียนอะไรบ้าง สามารถจบมาทำอาชีพอะไรได้บ้าง มีข้อดียังไงบ้าง เพื่อเป็นการเชิญชวนน้องๆเข้ามาเป็นครอบครัว UTCC ด้วยกันค่ะ
เป็นการ PR คณะแล้วก็
ใช่
PR มหาลัยด้วย
ใช่
นะคะขอถามแบบส่วนตัวนิดนึงละกันอยากรู้ว่าเหตุผลของทั้งสองคนอะในการที่จะลงสมัครคอนอคืออะไร
ใช่ค่ะทีมเราอะค่ะเคยแบบว่าทำงานร่วมกับคณะค่ะเป็นงานเฟชชี่ได้มาทำในได้มีส่วนร่วมมาทำในเป็นตำแหน่ง staff ใช่แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบคณะแบบในการทำงานของคณะมากๆเลยค่ะเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเข้ามาทำงานในนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวหนูค่ะทำงานด้านนี้มาตั้งแต่มัธยมแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำในองค์กรที่ใหญ่ขึ้นเพื่อได้ฝึก skill ต่างๆ เพราะว่าการทำงานในคอนอค่ะ มันทำงานร่วมกับรุ่นเพื่อน รุ่นพี่แล้วก็คณาจารย์ แล้วก็เหมือนกับว่าเราจะได้เรียนรู้จากตรงนี้ แล้วก็นำไปพัฒนาในอาชีพตัวเองในอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นอยากรู้ผลงานของน้องๆดีกว่าว่าเอ้ยที่ผ่านมานะคะอยู่ปีอะไรกันแล้วเอ่ย
ปีสอง
ปี 2นะที่ผ่านมา2ปีเนี่ยได้มีกิจกรรมอะไรที่เราสองคนเข้าร่วมหรือว่าเป็นสตาฟอะไรอย่างนี้ไหมคะลองเล่าให้ผู้ชมฟัง
ก็อย่างที่พูดไปค่ะมันจะมีงาน staff เฟชชี่ที่พวกเราทั้งหมด5คนเลยค่ะที่เข้าร่วม
ค่ะ โอ
ในคณะใช่ค่ะแล้วก็จะมีพวกเราอะค่ะที่จะเป็นแกนนำในการแบบว่าจัดทำค่ายอาสาค่ะที่ไปบริจาคของที่เชียงใหม่ค่ะโรงเรียนบ้านแม่มะลอค่ะแล้วก็มีเป็น
้
staff ของรายการหนึ่ง <laughs> ใช่ ใช่ค่ะเป็นเรียลลิตี้แล้วก็เป็น
ค่ะ
usher ของคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตลิซ่าบัสอะไรพวกเนี้ยค่ะ
นี่มีงานข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของหนูก็เช่นกันเลยค่ะ คือเราจะทำร่วมกันเลยทั้ง5 คนไปเป็นแก๊งใช่ค่ะ
อ๋อทั้งทีมใช่ค่ะเป็นเพื่อนๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นสุดท้ายอยากให้ทั้งสองคนฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังจะเลือกทีมเราหน่อย
ก็อยากจะฝาก VANDA Girl เบอร์ 3ด้วยนะคะ ก็ กิจกรรมก็จะแน่นหน่อยก็จากผลงานที่เราเคยทำมาใช่ค่ะไฟคอนเสิร์ตก็เลือกเราได้ค่ะ
นะ
การเรียนก็พวกเราก็ไม่เคยทิ้งเหมือนกัน
นี่เนี่ยแบบว่าเกรดประมาณเท่าไหร่
สามสามสามจุดตึ๊ดตึ๊ดบัญชีก็
ลองบอก
A อยู่นะคะ
นี่ confirm จากเกรดนะคะของสมาชิกในทีม
บัญชีก็ A อยู่นะ ใช่
โอเคงั้นก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะมาเลือกตั้งกันนะคะวันที่ 23 เมษายนนะคะผ่านระบบออนไลน์นะคะแล้วก็อย่าลืมเลือกทีม
VANDA Girl เบอร์ 3ค่ะ
ของคณะบัญชีนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย